สวัสดีค่ะ สวนหลังบ้านแคคตัสสัตหีบนะคะ วันนี้อ้อนจะมา สอนวิธีการแยกพอตนะคะ แยกยิมโนหัวสีที่ เป็นตัวสีออกมาจากพอตที่เราเพาะไว้นะคะ ทำไมถามว่าทำไมต้องแยกก็เพราะว่า ตัวที่เป็นสีแดงๆอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะหากินไม่เก่งเท่ากับตัวเขียว เกิดการแย่งอาหารกัน แล้วก็ จะทำให้การเจริญเติบโตของ ยิมโนที่เป็น ตัวสีๆอะค่ะ ช้านะคะ เพราะปกติแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยมีสีเขียวในตัวเองอยู่แล้วนะคะ ทำให้การสังเคราะห์แสงหรือ อะไรต่างๆที่จะส่งเสริมการเจริญเติบโตของเขาอะค่ะ ไม่ทันตัวเขียวนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าทำยังไงก่อนอื่นก็ต้องมีพอตแบบนี้นะคะ ที่เป็นเขียว ชมพูเข้มชมพูอ่อนเหลืองส้มก็แล้วแต่ว่ามันจะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเพาะแล้วมันจะเกิด อาการด่างมากน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้นะคะมันก็มีเดี๋ยวนี้จะมาแยกให้ดู สักพอตนะคะ ต่อมาก็คือ กันราค่ะ อันนี้ก็คือใช้ทั่วไปเลยค่ะ อ้อนใช้ของแคปเทนนะคะ หาซื้อได้ทั่วไปนะคะ แล้วก็มี เร่งราก อันนี้อ้อนใช้เป็นของ บี วัน นะคะ หาซื้อได้ทั่วไป แล้วก็จะมีออสโมโคส หาซื้อได้ทั่วไปเหมือนกัน อุปกรณ์มันก็จะมี อันนี้ใส่มาแล้ว กระมังถังน้ำหรืออะไรก็ได้ค่ะ เตรียมน้ำมา ก็คือไม่มีปริมาณอัตราตายตัวนะคะ มันก็จะใส่ลงไปในนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่า แล้วก็ ใส่ บี วัน ลงไป แล้วก็ใส่ กันราลงไป ก็จะได้แบบนี้ขุ่นๆนะ ใส่ไปเลยค่ะ ตามปริมาณที่เขียนไว้ข้างกล่องหรือว่า ตามสะดวกง่ายๆเลย แล้วเราก็จะเตรียม กระถางนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกแบบไหน กระถางสองนิ้วกระถางอะไรก็ได้ ที่ใส่ดินปลูกไว้นะคะ ดินปลูกแคคตัสของเรานะคะ ได้มาแบบนี้แล้ว ก็ ใส่พวก ปุ๋ยบำรุงนิดนึง อืม ใส่ไปเลย ปึ๊บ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  ให้เหลืออยู่ ให้เหลือ ช่องอยู่แค่นี้นะคะ แล้วอ้อมก็จะใส่ พีทมอส ถามว่าทำไมต้องพีทมอส เพราะว่าตัวเจ้าที่เราแยกอยู่เนี่ยค่ะ เขาก็ยังรากอ่อนแออยู่นะคะ รากสั้นๆอ่อนแอเป็นเด็กเบบีนะคะ แล้วก็ควรจะใช้พวก วัสดุการปลูกของเขาชั้นบนเนี่ย เป็นอะไรที่อ่อนโยน แล้วก็มีสารอาหาร เยอะหน่อย นี่ค่ะ ก็ใส่ลงไปเลย ทับเข้าไปเลยนะคะ นี่ ปึ๊บ ต่อไปทำอย่างไร เราก็เอาไปแช่น้ำที่เราผสมพวก ยากันราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ บี วัน เห็นไหมคะ มันจะค่อยๆซึมขึ้นมาเองนะคะ ถามว่าทำไมไม่ตักน้ำราดลงไปเลยล่ะ อ้าว ตักราดไม่ได้ค่ะ มันกระเด็น <laughs> นี่ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ มันเริ่มซึมแล้วนะคะ นี่ๆเราก็เอาไว้ในนี้แหละ ชึบ ไม้อะไร ไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้ค่ะ ถ้าใครมีฟอร์เซปก็ ใช้ได้นะ แต่อ้อนนะถนัดแบบนี้มากกว่า แล้วก็ใช้ เขี่ยๆเฉพาะตัวที่มัน นี่เป็นสีแดงที่เราจะ แยกนะคะ เห็นหรือเปล่า นี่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  เห็นไหมสวยใสมากเลยนะคะ ปลูกเลยค่ะทุกคน ใช้ไม้นี่แหละค่ะ จิ้มลงไปก่อนแล้วแต่เราเว้นเว้นระยะนะคะ เพราะว่า เว้นระยะให้สวยงาม จิ้ม นี่เห็นเปล่าได้แล้วหนึ่งต้นนะ ต้นที่สองนะ เนี่ยค่ะเขาจะแอบอยู่ตามซอกตามมุม เอ่อ ความจริงแล้วไม่เรียกแอบหรอก เขาโตไม่ทันนะคะ ตัวเขียวๆ นี่เขาจะโตเร็วมากกว่า มันก็เลยทำให้เหมือนเบียดกันนะคะ แยกออกมาเลย จัดระเบียบเพื่อความสวยงาม นี่ นี่สวยเปล่า อันนี้อันจะ ลองปลูกให้ดูประมาณห้าต้นนะคะ ในใน หนึ่งกระถาง กระถางอ้อนก็ขนาด ทั่วไปก็คือสองนิ้วค่ะ มาแล้วค่ะ อันนี้นะคะที่อ้อนได้ปลูกไว้เมื่อกี้นะคะ พอดีหยุดคลิปไว้นะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อันนี้นะอ้อนได้ปลูกได้ห้าต้นเห็นหรือเปล่า แล้วทำยังไงต่อใช่ไหม ถุงพลาสติกเลยค่ะ นี่ค่ะ เทน้ำนี่ค่ะลงไปเลย พี่นิดนึงนะ ประมาณนี้ เพื่อให้น้ำตัวนี้ค่ะได้หล่อเลี้ยงนะคะ เราใส่ลงไปเลย วางลงไปเลยจ้า อืม อ้อนก็จะใช้ ลวดเย็บกระดาษนะคะ ในการที่จะ ปิดปากถุง เพื่อนๆคนไหนสะดวกใช้หนังยางก็ได้นะคะ แต่อ้อนน่ะ คิดว่าหนังยางอ่ะเปื่อยเร็วมาก <laughs> หมด ปึ๊บ นี่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เมื่อกี้ ลวดเย็บหมดนะคะ ขออภัย สมมุติว่าเสร็จแล้วนะคะ สมมุติว่าเย็บแม็กเสร็จแล้วนะคะ นี่จะได้แบบนี้นะ อันนี้ขอโชว์นิดนึง แอบทำมาแล้วนี่ค่ะ นี่ อืม ถ้าเราแยกเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้รากเขายังอ่อนแออยู่นะคะ รบกวนเก็บไว้ในบ้านในที่ร่มก่อนนะคะ ที่มีแสงส่องถึงนะคะ อย่าเพิ่งเอาออกโรงเรือนนะคะ ให้เขาเติบโตนิดๆสักประมาณ สองอาทิตย์ก่อนนะ เราค่อยเอาไว้ในโรงเรือนตามปกตินะคะ คลิปนี้ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ บาย